วันนี้
เพิ่นต้องบอกเด้
ส้มจะมากินหมูหันกับคุณแม่นะจ๊ะนี่จากครั้งแรกจากหมูหัน ตัวนี้ก็ประมาณ8 กิโลกรัมจ้ะเพื่อนๆ ก็มีคุณแม่จะทานด้วย สวัสดีจ้ะคุณแม่ สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้าน้องสาว น้องสาวก็จะทานด้วยจ้ะนี่จ้ะ <laughs> มาจ้ะเพื่อนๆมาทานด้วยกัน ต้องสั่งก่อนนะจ๊ะหมูหัน ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อได้ ต้องสั่งก่อน1 วันจ้ะว่าจะเอายังไงจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆมาทานด้วยกัน ตื่นเต้นตื่นเต้นจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาจะมาทานหมูหันด้วยกัน เตรียม ตักเลยก็ต้องสวัสดีนะ
สวัสดีไปเฮา เฮาสวัสดีแล้ว
พอดีแล้วอ่ะ หั่นเลย น้องสาวจะหั่นให้คุณแม่จ้ะ น้องสาวเขาเคยกินไหมเนี่ย
ไม่
น้องสาวก็ไม่เคยกินจ้ะเพื่อน
ไม่ ครั้งนี้แหละครั้งแรก
ๆนะ ก็มีนี่ด้วยจ้ะนี่มีหางด้วยจ้ะ ตัวนี้ก็2,000จ้ะเพื่อนๆ เราต้องสั่งก่อนนะจ๊ะ สั่งก่อน1 วันจ้ะ ก็มีราคา1,600แล้วก็1,800แล้วก็2,000จ้ะ พอดีส้ม ครั้งแรกที่ได้กินแล้วคุณแม่ก็ ค
จ้า
รั้งแรกด้วยจ้ะก็เลยสั่งตัวใหญ่ๆไปเลยจ้ะ
ครั้งแรกครั้งแรก
กินให้มันอิ่มไปเลยจ้า มาจ้ะน้องสาวก็หั่นอยู่อู้ ชิ้น
มันสิ้นหน่อยๆนะ
เขาเรียกอะไรนะจ๊ะค่ำแรกแหกหมานจ้ะเพื่อนๆ
แต่คุณแม่
ให้คุณแม่ ไม่กินข้าวนะจ๊ะเพื่อนๆกินแต่หมูหันจ้ะให้คุณแม่ทานก่อน โอ้ยคุณแม่จัดการเลยคุณลูกจัดการเลยคุณลูก เอาเนี้ยจ้ะเพื่อนๆ ขอชิมไม่ใส่น้ำจิ้มนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไง ไม่ใส่น้ำจิ้มอร่อยมากเลยจ้ะเพื่อน จิ้มนิดนึง กินกับดอกอัญชันจ้ะ
หนังกรอบดีอยู่
หนังคุณแม่บอกว่าหนังกรอบดีมากเลยจ้า จ้ะ
บ่
ไม่เอาจ้ะ
ไม่เอา
น้องเขยก็เตรียม ถ้วยเตรียมอะไร นี่เราจะทั้งขาเลยยกเลยอย่างนี้เลย ส้มก็ไม่เคยกินเนาะ
อร่อยมากจ้ะ
อร่อยมากน้องสาวบอกว่าอร่อยมาก มาจากเพื่อนๆมาทานด้วยกัน ดูสิ คุณแม่ ดูเขาทำสิจ้าเพื่อนๆ
เอาพี่ตัน
ผักก็บ่กิน
แม่ผักไหม เอาไหม เอาไหมไม่เอา อร่อยมากจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะซื้ออีก ซื้อมากินอีก ดอกอัญชัน เข้ากันดีจังเลยเข้ากันดีจังเลยจ้ะ สำลัก อร่อยไหมคุณแม่
อร่อย ไม่เคยกินที่ไหนอร่อยอย่างนี้เลย
มีผักแพรวด้วยนะจ๊ะเพื่อน
นี่ก็ใส่เสื้อมาดามกะปิ
น้องสาวก็ใส่เสื้อ
เอาหนังให้แม่ปาดหนังให้แม่
มาดามกะปิจ้ะ
ปาดหนัง
มามาดามกะปิมากินด้วยกัน
น้องสาวบอกว่าพี่มาดามกะปิมาทานด้วยกันจ้ะ <laughs> แล้วก็ FC ทุกท่านด้วยนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยจ้ะ เขาทำได้ดีมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ซื้อมาแล้วก็มากินเลย
สั่งไว้เป็นเดือนวัน
สั่งไว้1 วัน
นี่ก็ดอกอัญชัน ผักแพรว
นิ่มดีไหมคุณแม่
นิ่มๆจ้ะ ตัว
อันนี้มันผัก เอาหนังบ่
เอาอยู่ปากกับหนังกับอันนั้นใส่กัน
หนังมันแข็ง หนังมันแข็ง พี่ส้มมาก็ได้กินของอร่อย
<coughs> น้องสาวบอกว่าพี่ส้มมาก็ได้กินของอร่อยจ้ะ
จ้ะ
ปาดหูมาเลย มันได้กินแต่หมังเนี้ยปาดหู หรือไว้
คุณแม่บอกให้ปาดหูจ้ะ
มักยำหู
มักยำหูมักเคี่ยวหู
จะมันหน่อยนะ
ใหญ่ <laughs> บ่เป็นหยัง
กรอบ
กรอบดี
เนี่ยขานุ่มดีจ้ะ
ด้วย ขานิ่มด้วย ขอบคุณค่ะ น้ำจิ้มเขาก็แซ่บ
เอาผักมาห่อนะ ขอบใจ มาจ้า อร่อยอร่อย
เขาว่าเขาย่าง4 ชั่วโมง
ยังร้อนๆอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆ
ย่าง4 ชั่วโมง ย่าง
เขาบอกว่าย่าง4 ชั่วโมงจ้ะ
หัน4 ชั่วโมง
หั่น4 ชั่วโมง
นะ สุกดีเนาะ
สุกดี
4 ชั่วโมงสุกดีมากเลยจ้ะ
หั่น4 ชั่วโมงสุกดี
เอาบอกสามีมา
อืม ไปเลยจ้า
ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆขอบคุณนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าโชคดีจ้ะ บาย